สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวต่างชาติ รวมความประทับใจนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ไทย ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจทั้งเรื่องของรายได้และชื่อเสียง มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรมมากมายไม่ต่ำกว่า สามแสน คนสำหรับเทศกาลสงกรานต์ไทยปีนี้ ซึ่งเป็นปีแรกที่จัดงานเต็มรูปแบบหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เบาบางลง จากกระแสความนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติกับเทศกาลสงกรานต์ไทยก็มีสำนักข่าวและยูทูบเบอร์ต่างชาติ ได้เข้ามาทำข่าวและรีวิวเทศกาลสงกรานต์ไทยเป็นจำนวนมาก สำหรับปลายปีนี้คนไทยเตรียมตัวรับข่าวดีเพราะมีความเป็นไปได้สูงว่า องค์การยูเนสโกจะขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ จากช่องสำนักข่าวและยูทูบเบอร์ต่างชาติก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านแรกครับ บอกเลยว่าสงกรานต์ไทยสุดยอดมากมีความสุขที่ได้เล่นสงกรานต์กับเพื่อนต่างชาติทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฉันเป็นคนจีนได้ร่วมสนุกกับคนเวียดนามไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรป Amazing กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ท่านต่อไปครับ สัญญาว่าปีหน้าจะกลับมาเล่นสงกรานต์ไทยอีกอย่างแน่นอนปีนี้ประทับใจและสนุกมาก ขอบคุณสงกรานต์ไทยคนไทยและประเทศไทยที่มอบความสุขให้กับพวกเราจากครอบครัวอเมริกัน ท่านต่อไปครับ ไม่น่าเชื่อว่าคนต่างเชื้อชาติศาสนาและภาษาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มีปฏิสัมพันธ์กันได้เพราะเล่นสงกรานต์ไทย ดูจากสีหน้าและแววตาของทุกคนมีความสุขมากรวมทั้งฉันและเพื่อนๆด้วยขอบคุณมากจากเกาหลีใต้ ท่านต่อไปครับ วันแรกฉันเล่นอยู่ถนนข้าวสารวันที่สองไปถนนสีลม แล้ววันที่สามก็กลับมาปิดทริปสงกรานต์หรรษาที่ถนนข้าวสารอีกที ขอบอกว่าสนุกมากเกินคำบรรยาย bye bye สงกรานต์ปีหน้าจะกลับมาอีกจากไต้หวัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า วันแรกฉันเล่นอยู่ถนนสีลมเพราะคิดว่าจะมีการปิดถนนให้เล่นแต่ก็ไม่ปิด วันที่สองคนเยอะกว่าวันแรกก็ไม่ปิดถนนอีก วันที่สามเลยตัดสินใจไปถนนข้าวสารสนุกสุดเหวี่ยงมากปีหน้าจะกลับมาเล่นอีกฝากให้ปิดถนนสีลมด้วยจากญี่ปุ่น ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนเวียดนามนี่เป็นครั้งแรกในการมาเล่นสงกรานต์ไทย เพื่อนๆที่เคยมาเล่นเขาจะมาอีกก็เลยชวนมาก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆกับสงกรานต์ไทยครั้งแรก มันเป็นอะไรที่สนุกมากฉันสามารถเล่นน้ำกับใครก็ได้ที่ไม่รู้จัก ท่านต่อไปครับ เทศกาลสงกรานต์ไทยมันก็เหมือนเทศกาลโฮลีอินเดียประเทศของฉัน แต่ส่วนตัวชอบสงกรานต์ไทยมากกว่าเพราะมันเย็นชุ่มฉ่ำ ทุกคนสามารถเข้าถึงความสนุกได้ถึงแม้จะต่างเชื้อชาติศาสนาและภาษาปีหน้าจะกลับมาอีก ท่านต่อไปครับ พวกเรามาจากอินโดนีเซียเทศกาลครั้งนี้บางคนครั้งแรกบางคนก็ครั้งที่สอง ขอบอกว่าสนุกสุดเหวี่ยงมันมาก แน่นอนปีหน้าพวกเราจะกลับมาอีกและอาจจะมาเยอะกว่าเดิม ปีนี้มาแค่สิบคนโดนถล่มเละ ท่านต่อไปครับ ฉันเล่นสงกรานต์อยู่ที่ภูเก็ตที่นี่สนุกมันมาก ฉันรู้สึกว่าสงกรานต์มันละลายความต่างของเชื้อชาติได้ดีมาก ฉันเป็นคนรัสเซียเล่นสงกรานต์กับคนยูเครนขอบคุณสงกรานต์ที่ทำให้พวกเรามีความสุขร่วมกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า สงกรานต์มันทำให้ฉันมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเพราะความสนุก ฉันมาจากประเทศตะวันออกกลางและสงกรานต์ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฉันและครอบครัวด้วย อยากจะบอกว่าประทับใจมากถ้ามีโอกาสปีหน้าจะกลับมาเล่นสงกรานต์อีก ท่านต่อไปครับ สงกรานต์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับฉันและเพื่อนๆ พวกเรามาเป็นแก๊งจากฟิลิปปินส์มาเพื่อทำสงครามสาดน้ำกับคนไทยและคนทั่วโลก บอกเลยว่าไม่มีเทศกาลไหนจะสนุกและมันมากกว่าเทศกาลสงกรานต์แล้วสำหรับพวกเรา ท่านต่อไปครับ สงกรานต์เป็นเทศกาลที่ทำให้พวกเราชาวอังกฤษมีความสุขสนุกสนานมาก สาดน้ำขันเดียวก็เปียกแล้วแต่สาดแอลกอฮอล์ทั้งวันทั้งคืนยังไงก็ไม่เมา สวัสดีวันสงกรานต์และปีใหม่ไทยทุกคนหวังว่าปีหน้าพวกเราจะกลับมาพบกันอีกนะ ท่านต่อไปครับ นอกจากความสุขสนุกสนานที่ได้เล่นสงกรานต์กับเพื่อนต่างชาติที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว ต้องขอบคุณและชื่นชมคนไทยที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีอีกด้วย พวกเขาใจดีเป็นกันเอง friendly มากสัญญาว่าปีหน้าจะกลับมาอีกจากฟินแลนด์ ท่านต่อไปครับ หาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ Day มันสุดยอดมาก พวกเรามาเป็นคาราวานรถยนต์เกือบร้อยชีวิตเพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะไม่ผิดหวังจริงๆ ฝากถึงผู้จัดงานอยากให้เพิ่มวันเล่นอีกสักหนึ่งวันแล้วปีหน้าพวกเราจะกลับมาอีกจากมาเลเซีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า อีกหนึ่งเสียงจากสิงคโปร์ที่อยากให้เพิ่มวันเล่นเหมือนกันเอาสักสองวันไปเลย อยากสุดเหวี่ยงเต็มที่ให้มากกว่านี้ให้สมกับการที่รอคอยมาเป็นปีสำหรับปีนี้สนุกและมีความสุขมากปีหน้าเจอกันใหม่นะสงกรานต์ไทยและเพื่อนๆทุกคน ท่านต่อไปครับ สงกรานต์ที่พัทยาจะเล่นจริงในวันที่ สิบเก้า นี้แต่พวกเราก็เริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ สิบสอง ไปพร้อมกับคนไทยทั้งประเทศแล้ว ใครที่ยังไม่เต็มอิ่มกับเทศกาลสงกรานต์ไทยในปีนี้ ขอเชิญชวนมาต่อที่พัทยานะรับรองสนุกแน่นอนจากสวีเดน ท่านต่อไปครับ ฉันมาจากนอร์เวย์เป็นเขยอีสานสงกรานต์ปีนี้ได้ไปเล่นน้ำที่ขอนแก่น คนเยอะสนุกมากแถมยังมีการเล่นคลื่นมนุษย์บันทึกเป็นสถิติโลกอีกด้วยและฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น สงกรานต์เป็นเทศกาลที่มอบความสุขให้กับทุกคนจริงๆ ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนผิวสีมาจากแอฟริกาสงกรานต์ไทยทำให้ฉันไม่รู้สึกแตกต่างกับคนที่ร่วมเล่นสงกรานต์ชาติอื่นเลย พวกเราสนุกสนานกับคนผิวขาวและผิวเหลือง ต้องบอกว่าสงกรานต์ไทยคือเทศกาลของมวลมนุษยชาติจริงๆ ท่านต่อไปครับ ฉันรักสงกรานต์ไทยจากเนเธอร์แลนด์ครั้งนี้พวกเรามาเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ ขอบอกว่าสนุกมากๆ ประเทศไทยคือดินแดนแห่งความสุขของทุกคน ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนจะมีเชื้อชาติศาสนาและภาษาไหนก็ตามก็มีความสุขได้ที่นี่ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยสงกรานต์ไทยคือเทศกาลที่มอบความสุขให้กับทุกคนที่เข้าร่วม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับฉันที่ได้เล่นสงกรานต์ในประเทศไทยสนุกและประทับใจมาก ขอยกสงกรานต์ไทยให้เป็นเทศกาลแห่งปีจากเดนมาร์ก ท่านต่อไปครับ ที่ประเทศสเปนของฉันก็มีเทศกาลเล่นน้ำเหมือนกันแต่แค่ในเมืองเล็กๆเท่านั้นไม่ได้เล่นทั้งประเทศเหมือนไทยแลนด์ และจากที่ได้ร่วมเทศกาลสงกรานต์ไทยในปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่และสนุกมากฉันรักสงกรานต์ไทย ท่านต่อไปครับ ชอบและสนุกมากสงกรานต์ไทยจากเยอรมนี ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ได้ร่วมเล่นสงกรานต์กับคนไทยและเพื่อนต่างชาติจากหลากหลายประเทศ สัญญาสงกรานต์ปีหน้าถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกขอบคุณคนไทยและประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ครั้งแรกที่ได้เล่นสงกรานต์ไทยเพราะบริษัทที่ฝรั่งเศสส่งมาทำงานที่ประเทศไทยถึงได้เล่น สนุกมากไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้ ครั้งหน้าคงต้องมาเป็นการส่วนตัวซะแล้วจะได้เต็มที่และสุดเหวี่ยงมากกว่านี้ชอบนะสงกรานต์ไทย ท่านต่อไปครับ ฉันมาจากลักเซมเบิร์กประเทศเล็กๆที่อยู่ใจกลางยุโรปที่ไม่ค่อยจะมีเทศกาลอะไรเลย สงกรานต์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสนุกและมันมาก ต้องยอมรับว่าเทศกาลสงกรานต์ไทยเป็นเทศกาลระดับนานาชาติที่มีผู้คนทั่วทุกมุมโลกเข้าร่วม ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ สงกรานต์เป็นเทศกาลที่เปิดกว้างทุกเพศสภาพพวกเราคือกลุ่มเพศที่สามที่เล่นสงกรานต์ที่ถนนสีลม สนุกมากไม่คิดว่าจะมีเทศกาลไหนที่จะทำให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนาและภาษาได้เล่นร่วมกันด้วยความสนุกสนานอย่างนี้อีกแล้ว นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวต่างชาติ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ